คุณผู้ชมเคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่าครับว่าระหว่างโปเกมอนกับดิจิมอนเนี่ยใครมีจำนวนที่มากกว่ากัน คลิปนี้ผมมีคำตอบครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Digi คอราอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งในตอนนี้คุณก็กำลังอยู่กับปัญหาโปเกมอนกับดิจิมอนใครมีจำนวนที่เยอะมากกว่ากัน ก่อนที่เราจะไปเริ่มนะฮะ ผมอยากให้คุณผู้ชมลองทายดูเล่นๆว่าโปเกมอนกับดิจิมอนเนี่ยใครเยอะกว่ากันในความคิดของคุณผู้ชมนะครับ โอเค แล้วก็จะมาเริ่มกันที่โปเกมอนก่อนนะฮะ ซึ่งโปเกมอนนี้ผมจะอ้างอิงข้อมูลจากเว็บไซต์ pokemon d b dot net หรือ Pokemon Database นะฮะ ซึ่งเขาสรุปโปเกมอนตัวล่าสุดไว้ที่ number แปดร้อยเก้าสิบ ตัวนะฮะ แล้วเราก็หันมาดูที่ดิจิมอนนะ ซึ่งผมจะอิงจากเว็บไซต์วิกิมอนเว็บไซต์เดิมของเรากันนะฮะ ซึ่งผมก็ได้ทำการนับดิจิมอนทั้งหมดในเว็บไซต์นี้แล้วนะฮะ ก็จะได้ทั้งหมดจำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ ตัว ทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังไม่รวมกับแอปมอนนะฮะ ในภาคของ Digimon Universe เราต้องบวกเพิ่มอีก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตัวเป็นทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ตัว เหตุผลง่ายๆที่ดิจิมอนมีจำนวนเยอะกว่าโปเกมอนนะฮะ เพราะว่าดิจิมอนนั้นมีสายวิวัฒนาการที่หลากหลายเกินไปนะฮะ ไม่เหมือนกับโปเกมอนที่มีวิวัฒนาการสายตรงเพียงอย่างเดียว ไม่อ้อมค้อมเหมือนกับดิจิมอนนะฮะ ยกตัวอย่าง augumon จากดิจิมอนที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะฮะ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่า augumon ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยสามารถมีสายพัฒนาการที่หลากหลายเส้นทางมากเลย ต่างจากโปเกมอนนะฮะที่ยกเว้นปิกาจู ก็ต้องพัฒนาเป็นไลชูอย่างเดียว ก็ไม่สามารถจะพัฒนาเป็นลิซาดอนได้อย่างเด็ดขาด เหตุผลข้อที่สองนะฮะดิจิมอนเป็นผู้นำทางด้านการย้อมแมวนะฮะ จากคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่านี่คือวอลเกมอนตัวเดียวนะฮะเขาทำการย้อมแมวออกมาได้เยอะขนาดนี้เลยนะฮะไหนพี่แกจะเล่นทำร่าง X Antibody มาอีกมากมายเลยนะฮะแต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าดิจิมอนเป็นผู้นำที่แท้ทรูแล้ว คุณผู้ชมคิดผิดนะฮะ เพราะว่าเว็บไซต์ที่ผมนำเสนอโปเกมอนไปข้างต้นนี้เป็นเว็บไซต์ที่นำเสนอแต่ต้นฉบับของโปเกมอนแต่ละตัวนะฮะ ไม่มีการนำเสนอตัวโปเกมอนย้อมแมวใดๆเลยนะฮะ ซึ่งมันทำให้โปเกมอนเนี่ยมีอยู่แค่ แปดร้อยเก้าสิบ ตัวเท่านั้นนะฮะ ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าโปเกมอนเนี่ยเขาจะสามารถทำย้อมแมวได้เยอะกว่าดิจิมอนที่มีถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าตัว แต่เมื่อพอผมเห็นภาพนี้แล้ว มันทำให้ผมรู้ว่าผมคิดผิดอย่างรุนแรง เพราะว่าภาพนี้เป็นภาพที่รวบรวมโปเกมอนทุกตัวแม้ว่าจะย้อมแมวหรืออะไรก็ตามนะฮะ ซึ่งผมลองนับนับดูแล้วมันก็มีประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ตัวในภาพนี้เลย โอ้โห แม่เจ้าคิดว่าดิจิมอนเนี่ยเป็นผู้นำทางด้านการย้อมแมวซะแล้ว ไม่ใช่นะ โปเกมอนเป็นผู้นำทางด้านการย้อมแมวที่แท้ทรู อย่างเช่นในตัวผีเสื้อตัวนี้นะฮะ มันมีเพียงตัวเดียว แต่มันสามารถแตกลายออกมาได้ถึง สิบแปด ลาย โอ้ my god ย้อมแมวขนาดไหนคุณผู้ชมลองคิดดูแล้วกันนะฮะ ไหนจะภาค Sun and Moon ที่มันจับตัวเก่าๆเนี่ยมาทำให้มันเป็นภาคออโรราให้หมดเลยนะฮะ ซึ่งมันก็ทำให้โปเกมอนเนี่ยมีจำนวนแซงที่ดิจิมอนไปอย่างน่าตกใจเลย โอ้ จะเป็นลม โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปในวันนี้ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ